นะทุกคนกันแดดแล้วนะ ความชุ่มชื้นแล้วก็ความนุ่มนิ่มของเขาเด้งดึงนะคะบำรุงไปด้วยปกป้องแสงแดดไปด้วยเป็นตัวกันแดดที่ปกป้องผิวแล้วก็ให้ความบำรุงเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูกันดีกว่าค่ะว่าเราทากันแดดแล้วก็ทาคู่แป้ง ให้ดูเลยว่าถ้าทาแป้งเราเนี่ยมันจะติดผิวแล้วก็มันจะเบลอรูขุมขนได้ในระดับหนึ่งด้วยดูความแบบว่าไม่เป็นขุยนะนี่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 ถูยังไงก็ไม่เป็นขุย นี่แล้วก็ทาแป้งไปดูนะทุกคน นี่คือศูนย์สองของเรานะคะ ไม่ต้องทำอะไรมากเลย แป้งเราอะเนื้อปกปิดอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเราบำรุงผิวใช้กันแดดของเราไปด้วยนะคะ เนื้อมันจะเนียนแล้วก็ติดผิวสำหรับคนที่ทาแป้งไม่ติดอะตัวนี้มันจะเบลอรูขุมขนบวกกับกันแดดไปด้วย ใครที่ชอบทากันแดดหนักๆอะตัวนี้ทาหนักได้เลยนะ เนื้อเขาจะไม่เป็นขุยแล้วก็ชุ่มชื้นกับผิวด้วยนะคะ เนี่ยทุกคนดูสิ มันจะเป็นเซ็ตคู่ที่ลงตัวมากๆนะคะ ใครที่รอกันแดดวิกกี้ตัวนี้มาแล้ว แล้วก็ตัวนี้นะคะ ใช้คู่กับแป้งได้เลยนะคะ ใครสนใจนะสำหรับตัวนี้นะคะ เอาไปเป็นเซ็ตคู่ของเราเลยแล้วกัน ใครเห็นคลิปนี้ให้ทุกคนไปเลยนะคะ ในราคา ห้าร้อยสิบเก้า บาท แต่ถ้าใครอยากได้แค่กันแดดอย่างเดียวนะคะ ปกติ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ตัวนี้นะคะไซส์ ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ ให้ทุกคนไปเลยในราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เห็นคลิปนี้แล้วกดได้เลยในตะกร้าใต้คลิปค่ะ